ทำให้ทางดีนี่มาเลย ทางยางไม่ได้
13 คนครับ
คือสนามกูเสียไปด้วยเสียไปแต่ไม่ใช่
เอาไม่ทันเขาเลยอ่ะ ว่าจะเอาเป้แจกก็
ผมยังไม่ทันนะ
ทันแม้แต่อ๋อไม่ทันวะ ไอเราก็จะเดี๋ยวให้น้องๆที่ไม่มีเอาไปก่อนเว้ย
ตรงนี้แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อืม
ใจกันไป
ผมเป็นมวยอยู่นะให้ไปเอาละมันนะ
อันนี้
ละมันเครื่องบิน
รองเท้า
ไม่ได้ไงนะ
รองเท้าไปกับน้ำครับน้องเล็กน้องเล็ก
น้ำมันเครื่องบินไม่อยากได้แล้ว
เอา
เรา
กัดแรกกันยุไอ้หลอดไปเอาเครื่องมันเครื่องบินมันก็ไม่ได้เลย
น้องปักน้องปัก เหลือข้างหนึ่งครับรองเท้า
อยาก
ไม่เป็นมวยเลยไอ้หลอดอ่ะ
ได้เป้อะรักแสกอ่ะ
ไอ้หลอดไอ้หลอดตอนไปเอารอเอาน้ำมันเครื่องบินแหละเป็นได้แล้วเขาด้วย
แต่ให้น้องๆไปดีกว่า เห็นมีน้องๆ น้องๆใหม่อยากมีเป้หลายคนไง
พี่ตุนยิ้มหน่อย
มีงั้นเตะ
เหนื่อยที่ไหนก็ยิ้มหน่อย
ทีนี้คนมีแล้วก็ไปเอาอีกอะสิ
ตัวเตะยังเอาอ่ะ
มาแล้วครับ
ไม่ค่อยได้เดินอะไร
ที่จริงยังไงน้องๆที่มาใหม่อะนะ
จะไปทางเหมือนกันวะ
ตัวเตะไม่ค่อยได้เดินป่าหรอกตัวนั้น
<laughs> รอบนี้ฝนตกแรงครับ
ใช่ขึ้นไปต้นต้นไม้
เห็นเลย
เขาเห็น
ถ่ายยาวพุ่น ถ่ายปลา ชุดบ่คือเขา
แต่เราก็ยังแซวเลยน้องๆมาใหม่อ่ะ
เขาถึงว่า
ครับไปไหนเนาะ
ใครได้เป้แล้วก็ออกเลยล่ะ
ถ่ายตามๆน้ำไหล
ก่อนน้อย นี่เนี่ย
ถ่ายขึ้นมาข้างบนนี่
มาเป็นหินนั่นน่ะ
แล้ว
เออ มันไม่เหมือนนะมันไม่เหมือนแค่พักผ่อนนี่คนจะกินมันเนี่ย ไอ้ถึงได้มาแล้ว
รอบนี้13คนครับ13คน ลาดตระเวนจากป่าคลองร้อยมาหน่วยพิทักษ์ป่าสีน้ำมันครับ
เก่งกันเยอะจะแซว
มี หน่วยคลองร้อย
โดนงานเดียวผมไม่เอาเลย
บ่อชะอม
หนักร้อนที่หน่อย
คลองหน่วยคลองคุก
อ้าวอยากเอากันเหลือเกิน
หน่วยคลองอุดมครับ
บอกก็ให้มาจริงๆเลยเงียบ
ผมไม่อยากได้เลยวันนั้นผมบอกผมไม่เอาแล้ว
ทั้งหมด 13 นายครับเจ้าหน้าที่
เสียไม่เอาเลย บอกไปได้มีรายชื่อเบิกนะ
ตัวนี้กำลังช่วงอยู่พักครับ
บอกเราไม่จำเป็นต้องใช้หรอก
เมื่อวานฝนตก น้ำป่าอย่างแรงครับ
เป็นเป้เป็นเครื่องแบบอะไรได้ไหม ใส่เข้ามา
อุปสรรค ก็ไม่มีอะไรครับ
แรกๆก็ใส่เขาดูหน่อย
โอ้ย
ให้มาแล้ว
ผมมาผมลองยิงซ้ำ ถามดู ใช้ได้จริงเปล่า
นี่คือ นั่งพักกันครับ จากเดินมาไกลแต่
มันลดแรงมันลดแรงหน่อยคือไม่ทะลุเกือบทะลุเนี่ยแต่ข้างในมันจะมีเกาะอ่อนอยู่
ไกล
มันมีเกาะแข็งอยู่ข้างนอกแล้วมีเกาะอ่อนอยู่